เคยไหมครับ ได้ยินเสียงบางอย่างใน TikTok ที่ฟังแล้วขนลุก แต่พยายามหาเท่าไหร่ก็หาที่มาไม่เจอ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเมื่อสองเดือนก่อน มันเริ่มจากคลิปเต้นธรรมดาธรรมดาที่ผมไถฟีดไปเจอ เพลงก็เพราะดี ผมก็เลยเปิดฟังวนไปเรื่อยๆ แต่พอฟังไปได้สักพัก ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ แทรกเข้ามา เป็นเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครกำลังพูดอะไรบางอย่างอยู่ข้างหู ตอนแรกผมคิดว่าตัวเองหูแว่ว ก็เลยลองใส่หูฟังดู แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังอยู่ มันดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มจับใจความได้ มันพูดว่า ออกมา ออกมา ผมตกใจมาก รีบปิด TikTok แทบไม่ทัน พยายามหาว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่ไม่ว่าจะเลื่อนกลับไปดูกี่ครั้ง คลิปนั้นก็มีแค่เพลง ไม่มีเสียงกระซิบอะไรทั้งนั้น ผมเลยคิดว่าคงเป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างที่ผมไม่ได้สังเกต แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น หลังจากวันนั้น ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบนั้นบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะตอนดู TikTok ตอนอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งตอนนอนหลับ มันจะคอยกระซิบข้างหูผมว่า ออกมา ออกมา คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจลองค้นหาใน Google ว่ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ปรากฏว่ามีคนเคยเจอเหมือนกัน พวกเขาบอกว่าเสียงกระซิบนั้นเป็นเหมือนคำเชิญ เป็นเสียงเรียกจากอีกมิติหนึ่ง มีคนหนึ่งเล่าว่า หลังจากได้ยินเสียงกระซิบนั้น เขาก็เริ่มเห็นเงาดำๆในบ้าน และสุดท้ายก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ผมกลัวจนแทบจะบ้า รีบลบแอป TikTok ทิ้ง และพยายามไม่นึกถึงเรื่องนั้นอีกเลย แต่เสียงกระซิบนั้นมันยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ทุกคืน เมื่อวานนี้ผมลองกลับไปค้นหาคลิปนั้นอีกครั้ง ปรากฏว่ามันถูกลบไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนอัปโหลด หรือทำไมถึงมีเสียงกระซิบนั้นอยู่ในคลิปนั้น แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ผมได้ยินเสียงกระซิบนั้นอีกครั้ง มันดังขึ้นกว่าเดิม มันกระซิบว่า ออกมา ฉันรออยู่ แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆใน TikTok บ้างไหม ถ้าเคย ระวังให้ดีนะครับ บางทีเสียงนั้นอาจกำลังเรียกคุณอยู่ได้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกหลอน อย่าลืมติดตาม หลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจยิ่งกว่านี้ เคยเจออะไรคล้ายๆแบบนี้ไหม ฝากเล่าไว้หน่อยครับ